เฮ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยพี่
อะ กลัวโซนิคน้อยใจ <laughs> น้ำไม่อาบไม่ได้เอาไปนะ
เออ
เอามาเช็ดหน่อยอะไรหน่อย
แหม
จะเอาไปก็ไม่ท่อดังขนาดนี้คงไม่ได้อะ เดี๋ยวไอ้นี่อะไรนะเลยกดข้อที่10 <laughs> แล้วเอาแบบว่าเอาไปขี่เล่นแถวบ้านแล้วกัน
อ่า
ชึมเดียวติดไม่ต้องห่วง
สบายใจได้
อันนี้คือ สมัยแบบว่า สมัยหนึ่งสภาพ อะไหล่ไม่ต้องแพงมาก
ขี่เล่นๆ เบิ้ลมัน
ไม่90แต่งอย่างนี้อยู่แล้วสมัยก่อน
ๆใช่ ยืนยกนะ
เฮ้ย ก็รู้อยู่สมัยหนึ่งไม่ต้องพูดหรอกตอนมันผอมอะ
<laughs>
ดูการสะบัดด้วยตัวยาวโต ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ไม่ได้ขี่เลยเนี่ยยังเลี่ยมขนาดเนี้ย
เนี่ย รถจอด
รถจอดเดี๋ยวขี่เล่นหน่อย นะได้อะ ชึมเดียวติด
เนี่ยครับ
รอนะ
วันวันไม่ทำอะไรก็อยู่กับ
ฮะ
แต่รถ
ขี่เล่นหน่อย
<laughs>
น้อยใจไม่ขี่มันเลย
ใช่ เออ